แอบรัก Secret Love บทที่ 1 ความรู้สึกที่ซ่อนไว้ เฮ้ยกาย รอด้วย เสียงคุ้นหูดังมาจากด้านหลังทำให้กายหันไปมองภาพของเพื่อนสนิทที่วิ่งหน้าแดงมาหาเขาทำให้หัวใจของกายเต้นแรงขึ้นโดยอัตโนมัติ มึงมาช้าอีกแล้วนะโอม กายเอ่ยด้วยน้ำเสียงปกติพยายามซ่อนความรู้สึกที่พลุ่งพล่านในอก โอมยิ้มกว้างเดินมาโอบไหล่กาย โทษทีแม่ให้ช่วยยกของกว่าจะเสร็จก็สาย เลยรีบวิ่งมาเลย กายสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากร่างกายของโอมกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆที่ผสมกับกลิ่น จางๆทำให้เขาแทบจะหยุดหายใจ ไม่เป็นไร กูรอได้ กายพูดเบาๆ ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่มัธยมต้น ตอนนี้กำลังเรียนปี 2ในมหาวิทยาลัยเดียวกันแต่คนละคณะแม้จะอยู่กันมานานแต่ช่วงหลังมานี้กายเริ่มรู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นแรงทุกครั้งที่อยู่ใกล้โอม วันนี้มึงว่างไหม โอมถามขณะที่ทั้งสองเดินเข้าไปในตึกเรียน กูอยากให้มึงช่วยติวเรื่องบทกวีภาษาอังกฤษหน่อย อาจารย์บอกว่าถ้าสอบตกอีกรอบมีสิทธิ์โดนตัดเกรด ว่างสิ กายตอบทันทีแม้ว่าจริงๆแล้ว เขามีงานกลุ่มที่ต้องทำแต่เขาไม่เคยปฏิเสธโอม โอมยิ้มกว้างดวงตาเป็นประกาย เยี่ยมเลย งั้นเย็นนี้ไปที่ห้องกูนะพ่อแม่กูไปต่างจังหวัด เราจะได้อ่านหนังสือกันแบบไม่มีใครรบกวน กายพยักหน้าพยายามไม่แสดงอาการตื่นเต้นออกมาการได้อยู่กับโอมตามลำพังในห้องส่วนตัวคิดแค่นี้ก็ทำให้กายรู้สึกผิดกับตัวเองแล้วเขาไม่ควรคิดอะไรแบบนี้กับเพื่อนสนิท ตกเย็นกายมาถึงคอนโดของโอมตามนัดหลังจากกดกริ่งไม่นานประตูก็เปิดออกโอมยืนอยู่ในชุดเสื้อยืดหลวมๆกับกางเกงขาสั้นผมเปียกๆเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เข้ามาสิโอมผายมือเชิญกูเพิ่งอาบน้ำเสร็จหิวไหม สั่งพิซซ่ากินก่อนดีไหม กายเดินตามเข้าไปในห้องพยายามไม่มองโอมนานเกินไปสั่งก็ได้กูหิวพอดี ระหว่างรอพิซซ่าทั้งสองนั่งคุยกันที่โซฟาโอมเล่าเรื่องวิชาที่เรียนเรื่องเพื่อนใหม่ และเรื่องอาจารย์ที่น่าเบื่อกายพยายามฟังอย่างตั้งใจแต่สายตาเขากลับจับจ้องที่ริมฝีปากของโอมโดยไม่รู้ตัว แล้วมึงล่ะเป็นไงบ้างโอมถามพลางหยิบกระป๋องโค้กมาดื่ม กูก็ปกติดีกายตอบสั้นๆเขาไม่กล้าบอกว่าช่วงนี้เขานอนไม่ค่อยหลับเพราะคิดถึงโอมตลอดเวลา โอมวางกระป๋องโค้กลงแล้วขยับเข้ามาใกล้กายมึงเป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้ดูเงียบๆนะ กายสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อรู้สึกถึงความใกล้ชิดเปล่ากูแค่เครียดเรื่องเรียนนิดหน่อย อย่าหักโหมนะโอมพูดเสียงอ่อนมือวางลงบนไหล่ของกายกูเป็นห่วง หัวใจของกายเต้นแรงขึ้นคำพูดและการกระทำของโอมทำให้เขาอยากจะสารภาพความรู้สึกออกไปแต่ความกลัวที่จะทำลายมิตรภาพยังคงมีมากกว่า กูไม่เป็นไรกายยิ้มให้เอาหนังสือมาดูกันเถอะ ขณะที่ทั้งสองกำลังอ่านบทกวีด้วยกันจู่ๆโอมก็เงยหน้าขึ้นมามองกาย กายมีอะไรจะบอกมึงอยู่เหมือนกัน น้ำเสียงจริงจังของโอมทำให้กายรู้สึกใจเต้นแรงอะไรเหรอ โอมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาวกูชอบคนคนหนึ่งอยู่ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่ทิ่มแทงเข้ามาที่หัวใจของกายแต่เขาพยายามทำหน้าปกติจริงเหรอใครเหรอ เป็นคนที่กูรู้จักมานานเป็นคนที่ใกล้ชิดกูมากโอมตอบเสียงเบาตาจ้องมองกายแต่กูไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับกู กายกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากพยายามสงบใจมึงลองบอกเขาไปสิ กูกลัวโอมตอบกลัวว่าถ้าบอกไปแล้ว ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าไม่บอก มึงก็จะไม่มีวันรู้ใช่ไหมล่ะ กายพูดทั้งที่รู้สึกเจ็บปวด เขากำลังให้กำลังใจเพื่อนที่จะไปสารภาพรักกับคนอื่น ทั้งที่ตัวเองก็รักเพื่อนคนนี้อยู่ โอมจ้องมองกายนิ่งแล้วยิ้มบางๆมึงพูดถูกบางทีกูอาจจะต้องกล้าๆหน่อย เสียงกริ่งดังขึ้นพิซซ่ามาส่งแล้วโอมลุกไปรับทิ้งให้กายนั่งอยู่คนเดียวกับความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย หลังจากกินพิซซ่าเสร็จทั้งสองก็กลับมาอ่านหนังสือต่อแต่กายไม่สามารถมีสมาธิได้อีกเลยคำพูดของโอมยังวงเวียนอยู่ในหัว กาย เสียงเรียกของโอมทำให้กายสะดุ้งเมื่อหันไปมองเขาพบว่าโอมกำลังจ้องเขาอยู่ด้วยสายตาที่แปลกไป มึงคิดว่าถ้าเพื่อนสนิทสองคนรู้สึกมากกว่าเพื่อนต่อกัน มันจะแปลกไหม คำถามนั้นทำให้กายแทบหยุดหายใจก็ขึ้นอยู่กับว่าทั้งสองคนรู้สึกยังไง แล้วถ้ากูบอกว่าโอมขยับเข้ามาใกล้ขึ้นคนที่กูชอบคือมึงล่ะ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนกายมองหน้าโอมด้วยความตกใจไม่แน่ใจว่าตัวเองได้ยินถูกต้องหรือไม่ มึงพูดว่าอะไรนะ กูชอบมึงกายโอมพูดชัดเจนขึ้นสายตาจริงจังชอบมานานแล้วแต่ไม่กล้าบอกกลัวมึงจะรังเกียจกลัวมิตรภาพของเราจะพัง กายนั่งนิ่งพยายามประมวลผลสิ่งที่ได้ยิน ถ้ามึงไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันก็ไม่เป็นไรโอมพูดต่อเสียงสั่นเล็กน้อยเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิม แค่กูอยากให้มึงรู้ กูก็ชอบมึงเหมือนกันกายพูดออกมาในที่สุดเสียงแผ่วเบาแทบไม่ได้ยิน โอมชะงักอะไรนะ กูก็ชอบมึงเหมือนกันกายพูดดังขึ้นหัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมานอกอกชอบมานานแล้ว แต่กูคิดว่ามึงคงไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกับกู รอยยิ้มกว้างปรากฏบนใบหน้าของโอมก่อนที่เขาจะขยับเข้ามาใกล้จนใบหน้าของทั้งสองอยู่ห่างกันเพียงไม่กี่เซนติเมตร กูรอมานานแล้วนะโอมกระซิบ และแล้วในห้องเงียบๆที่มีเพียงแสงไฟสลัวความรู้สึกที่ทั้งสองเก็บซ่อนมานาน ก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมาในที่สุด บทที่2เริ่มต้นใหม่ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านผ้าม่านบางๆเข้ามาในห้องกายลืมตาขึ้นช้าๆด้วยความงัวเงียเขารู้สึกถึงแขนที่โอบรอบเอวของเขาอยู่และเมื่อหันไปมองเขาก็เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยกำลังหลับสบาย เหตุการณ์เมื่อคืนผุดขึ้นมาในความทรงจำทำให้กายรู้สึกเขินอายขึ้นมาทันทีหลังจากที่ทั้งสองสารภาพความรู้สึกพวกเขาก็นั่งคุยกันจนดึกแลกเปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อกันมาตลอดหลายปีและในที่สุดก็นอนหลับไปด้วยกัน ตื่นแล้วเหรอเสียงแหบๆของโอมดังขึ้นดวงตายังปิดอยู่ กายตอบเบาๆมึงตื่นนานแล้วเหรอ โอมลืมตาขึ้นมองกายด้วยรอยยิ้มเพิ่งตื่นแต่ไม่อยากลุกอยากนอนกอดมึงแบบนี้ไปเรื่อยๆกายรู้สึกร้อนวูบที่ใบหน้ายังไม่คุ้นกับคำพูดหวานๆจากปากของเพื่อนสนิท หรือตอนนี้คือคนรักของเขาแล้ว มึงหิวไหม กูทำอาหารเช้าให้กินไหม กายถามพยายามเปลี่ยนเรื่อง โอมส่ายหน้าดึงกายเข้ามากอดแน่นขึ้นยังไม่อยากลุกจากเตียงอยากอยู่แบบนี้ก่อน ทั้งสองนอนเงียบๆอยู่อย่างนั้นได้ยินเพียงเสียงหายใจของกันและกัน มึงคิดว่าพวกเราควรบอกคนอื่นไหมกายเอ่ยถามขึ้นมา โอมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบกูว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าไม่ต้องรีบอยากให้เป็นเรื่องของเราสองคนไปก่อน กายพยักหน้าเขาก็คิดเช่นเดียวกันแล้ว พวกเราจะเป็นอะไรกัน เป็นแฟนกันไงโอมตอบทันทีหรือมึงไม่อยากเป็น อยากสิกายตอบรู้สึกเขินกับคำว่าแฟนแค่ยังรู้สึกเหมือนฝันอยู่เลย โอมยิ้มแล้วขยับตัวเข้ามาใกล้งั้นให้กูทำให้มึงรู้ว่าไม่ได้ฝันไหม ก่อนที่กายจะทันได้ตอบริมฝีปากของโอมก็แนบลงมาบนริมฝีปากของเขาเบาๆจูบแรกของทั้งคู่ทำให้โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนมีเพียงหัวใจที่เต้นรัวของทั้งสองคนเท่านั้น เมื่อโอมผละออกเขาจ้องมองใบหน้าแดงก่ำของกายด้วยรอยยิ้มยังคิดว่าฝันอยู่อีกไหม กายส่ายหน้ายกมือขึ้นแต่ใบหน้าของโอมเบาๆไม่แล้ว2 เดือนผ่านไปทั้งคู่ยังคงปิดบังความสัมพันธ์เอาไว้แต่ก็มีบางคนสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง พวกมึงสองคนนี่แปลกๆนะช่วงนี้ตั้มเพื่อนร่วมคณะของกายพูดขึ้นระหว่างนั่งกินข้าวด้วยกันที่โรงอาหาร แปลกยังไงกายถามกลับพยายามทำเสียงปกติ ก็ดูสนิทกันมากขึ้น แล้วก็มีอะไรกระซิบกระซาบกันตลอดตั้มพูดพลางมองสลับไปมาระหว่างกายกับโอมที่นั่งข้างกันหรือว่า กายรู้สึกใจเต้นแรงกลัวว่าความลับจะถูกเปิดเผย หรือว่าพวกมึงทำธุรกิจอะไรกันอยู่ตั้มพูดต่อช่วงนี้เห็นหลายคนหารายได้เสริมกัน กายและโอมมองหน้ากันแล้วถอนหายใจโล่งอก เปล่าซะหน่อยโอมตอบพวกกูแค่ติวหนังสือให้กันนะ กูมีสอบเยอะกายเลยช่วยติว ตั้มพยักหน้าแต่สายตายังมองอย่างสงสัยอ๋องั้นเหรอ หลังจากแยกกับตั้มกายและโอมเดินไปที่สวนหลังมหาวิทยาลัยนั่งลงบนม้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ค่อนข้างเงียบสงบไม่ค่อยมีคนผ่านไปมา เห็นไหมสักวันคนอื่นก็ต้องสงสัยกายพูดเบาๆโอมยิ้มบางๆแล้วมึงกลัวเหรอกลัวคนอื่นจะรู้ว่าเรารักกัน ไม่ได้กลัวแค่ยังไม่พร้อมกายตอบตามตรงมึงล่ะ กูไม่กลัวโอมตอบสายตามั่นคงกูภูมิใจที่ได้รักมึงไม่ว่าใครจะคิดยังไงก็ช่าง แต่กูก็เข้าใจนะว่ามึงยังไม่พร้อม กูรอได้ คำพูดนั้นทำให้กายรู้สึกอบอุ่นใจเขาอยากจับมือโอมตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยแต่ยังไม่กล้าพอ วันนี้ไปดูหนังกันไหมโอมชวนเปลี่ยนเรื่องมีหนังเรื่องใหม่เข้าน่าดูมาก ได้สิกายตอบรู้สึกตื่นเต้นกับการเดทครั้งแรกของพวกเขา ในโรงหนังที่มืดสลัวไม่มีใครเห็นเมื่อมือของทั้งสองคนประสานกันอย่างแนบแน่นต่างคนต่างรู้สึกถึงความสุขเล็กๆที่ได้อยู่ด้วยกัน หลังดูหนังจบทั้งสองเดินเล่นในห้างสรรพสินค้าแวะร้านหนังสือร้านเสื้อผ้าเหมือนเพื่อนทั่วไปแต่สายตาที่มองกันนั้นบ่งบอกถึงความรู้สึกที่มากกว่า มึงว่าวันหนึ่งพวกเราจะเปิดเผยความสัมพันธ์ได้ไหมโอมถามขณะนั่งรถกลับ กายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบได้สิแต่ขอเวลาอีกหน่อย โอมพยักหน้ายิ้มให้กูจะรอจนกว่ามึงจะพร้อม บทที่3ความกล้าหาญ6 เดือนผ่านไปความสัมพันธ์ของกายและโอมแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าจะยังคงเป็นความลับทั้งคู่แอบไปเที่ยวด้วยกันในที่ที่ไม่มีใครรู้จักนัดเจอกันที่คอนโดของโอมบ่อยๆหรือบางครั้งก็แวะไปที่บ้านของกายเมื่อพ่อแม่ไม่อยู่ แต่การปิดบังความสัมพันธ์เริ่มทำให้โอมรู้สึกอึดอัด กาย มึงคิดว่าถึงเวลาแล้วหรือยัง โอมถามขึ้นในวันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่นั่งดูทีวีอยู่ในห้องของโอม กายรู้ดีว่าโอมหมายถึงอะไรเขาถอนหายใจเบาๆกูก็คิดเหมือนกันแต่ก็ยังกลัวอยู่ดี กลัวอะไรโอมหันมามองหน้ากาย กลัวว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปกายตอบตามตรงกลัวว่าเพื่อนๆจะมองเราแปลกๆกลัวว่าครอบครัวจะไม่ยอมรับ โอมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะจับมือกายไว้แน่นกูเข้าใจความกลัวของมึงนะ แต่กูคิดว่าถ้าพวกเขารักเราพวกเขาก็จะยอมรับเราในแบบที่เราเป็น มึงไม่กลัวบ้างเหรอกายถาม กลัวสิโอมยอมรับแต่กูกลัวการต้องปิดบังความรักของเรามากกว่า กูภูมิใจที่ได้รักมึง และอยากให้ทุกคนรู้ว่ามึงเป็นคนพิเศษของกู คำพูดนั้นทำให้กายรู้สึกซาบซึ้งใจเขามองเข้าไปในดวงตาของโอมและเห็นความจริงใจที่อยู่ในนั้น งั้นเรามาลองบอกเพื่อนสนิทก่อนเป็นไงกายเสนอแล้วค่อยๆบอกคนอื่นๆทีละคน รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของโอมเริ่มจากตั้มดีไหมเขาดูเหมือนจะสงสัยอยู่แล้ว กายพยักหน้ารู้สึกวิตกกังวลแต่ก็มีความหวังในเวลาเดียวกัน ได้เดี๋ยวนัดเขามากินข้าวที่ร้านประจำพรุ่งนี้ วันรุ่งขึ้นทั้งสองนัดตั้มมาเจอที่ร้านอาหารเล็กๆใกล้มหาวิทยาลัยบรรยากาศเงียบสงบและเป็นส่วนตัว มีอะไรหรือเปล่าวะตั้มถามหลังจากสั่งอาหารเสร็จดูพวกมึงจริงจังผิดปกติ กายกับโอมสบตากันโอมพยักหน้าเล็กน้อยเป็นเชิงให้กำลังใจ ตั้ม พวกกูมีเรื่องจะบอกกายเริ่มเสียงสั่นเล็กน้อยพวกกูคบกันอยู่ ตั้มนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเลิกคิ้วคบยังไง คบเป็นแฟนโอมตอบชัดเจนมือเอื้อมไปกุมมือกายไว้บนโต๊ะพวกกูรักกัน ตั้มมองมือทั้งคู่ที่กำลังกุมกันอยู่แล้วเงยหน้าขึ้นมาใบหน้าของเขาเรียบเฉยทำให้ทั้งกายและโอมรู้สึกเกรง พวกมึงทำกูตกใจหมดตั้มพูดในที่สุดกูนึกว่าจะมาบอกว่าจะย้ายไปเรียนต่างประเทศหรืออะไรซะอีก มึงไม่ได้รู้สึกแปลกใจเหรอกายถาม ตั้มหัวเราะเบาๆจะบอกตรงๆนะ กูสงสัยมานานแล้วแค่ไม่อยากถามให้พวกมึงอึดอัด มึงสองคนเวลาอยู่ด้วยกัน สายตามันบอกหมดแล้วว่ารู้สึกยังไง ความโล่งอกทำให้ทั้งกายและโอมถอนหายใจพร้อมกัน แล้วมึงโอเคกับเรื่องนี้ใช่ไหม โอมถามอย่างระมัดระวัง โอเคสิ ตั้มตอบทันที พวกมึงเป็นเพื่อนกูถ้าพวกมึงมีความสุขกูก็ดีใจด้วยแค่อย่าลืมชวนกูไปเที่ยวด้วยบ้างก็พอ ช่วงหลังมานี้พวกมึงหายไปไหนก็ไม่รู้ตลอด ทั้งสามหัวเราะพร้อมกันบรรยากาศผ่อนคลายลงทันที แล้วใครรู้เรื่องนี้บ้างแล้ว ตั้มถาม มึงคนแรก กายตอบ พวกกูยังไม่ได้บอกใคร ตั้มพยักหน้าด้วยความเข้าใจ ค่อยๆบอกไปเถอะไม่ต้องรีบ กูจะเก็บความลับให้ คืนนั้นหลังจากที่บอกความจริงกับตั้มกายรู้สึกเหมือนภูเขาก้อนใหญ่ ถูกยกออกจากอกเขานอนอยู่บนเตียงในห้องของโอมความมั่นใจเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เห็นไหมไม่ได้แย่อย่างที่คิด โอมพูดขณะที่นอนกอดกายอยู่ แต่ตั้มเป็นเพื่อนสนิทใจกว้าง กายตอบ คนอื่นๆ อาจจะไม่เข้าใจแบบนี้ก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนเข้าใจหรอก โอมพูดเสียงนุ่ม แค่คนที่สำคัญกับเราเข้าใจก็พอ กายพยักหน้าแล้วขยับตัวเข้าไปสะบอกโอมแน่นขึ้น บางทีเราอาจจะลองบอกพ่อแม่ดูก็ได้ มึงพร้อมแล้วเหรอ โอมถามอย่างแปลกใจ ยังไม่พร้อมหรอก แต่กูคิดว่าถ้าไม่บอกเราก็จะไม่มีวันพร้อม กายตอบ กูอยากให้พวกเขารู้ว่ากูมีความสุขกับมึงแค่ไหน โอมยิ้มจูบที่หน้าผากของกายเบาๆ กูจะอยู่เคียงข้างมึงเสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น บทที่ 4 การเผชิญหน้า อาทิตย์ต่อมากายตัดสินใจชวนโอมไปกินข้าวที่บ้านเขาเลือกวันที่พ่อและแม่อยู่บ้าน พร้อมกันแม้ว่าจะรู้สึกกระวนกระวายใจแต่เขาก็รู้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเผชิญหน้ากับความจริง รู้สึกตื่นเต้นจัง โอมพูดขณะยืนอยู่หน้าบ้านกาย พ่อแม่มึงรู้จักกูอยู่แล้ว แต่วันนี้มันต่างออกไป กูก็ตื่นเต้น กายสารภาพ แต่อย่างที่มึงบอกถ้าพวกเขารักเราพวกเขาก็น่าจะเข้าใจ เมื่อเข้าไปในบ้านแม่ของกายยิ้มต้อนรับโอมอย่างอบอุ่นเหมือนทุกครั้ง โอมมาแล้วเหรือลูกไม่ได้เจอนานเลยนะ แม่ของกายทัก ไปนั่งรอในห้องนั่งเล่นก่อนนะเดี๋ยวอาหารใกล้เสร็จแล้ว ระหว่างมื้ออาหารบทสนทนาเป็นไปอย่างปกติพ่อของกายถามเรื่องการเรียนแม่ถามเรื่องสุขภาพทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีจนกระทั่งกินข้าวเสร็จ กายสบตากับโอมแล้วพยักหน้าเล็กน้อย พ่อแม่มีเรื่องจะบอกกายเริ่มเสียงสั่นเครือเล็กน้อย มีอะไรหรือลูกแม่ถามสีหน้าเริ่มเป็นกังวล กายสูดหายใจลึกผมกับโอมพวกเราคบกันอยู่ ความเงียบปกคลุมห้องอาหารทันทีพ่อของกายวางช้อนลงมองหน้ากายและโอมสลับกันไปมา คบกันเป็นแฟนกันใช่ไหมพ่อถามเสียงเรียบ กายพยักหน้ามือกำเข้าหากันแน่นใต้โต๊ะ แม่ของกายลุกจากเก้าอี้เดินมานั่งข้างๆกายนานแค่ไหนแล้วลูก เกือบปีแล้วครับกายตอบเบาๆพ่อของกายถอนหายใจยาวพ่อสงสัยมาตลอดว่าทำไมช่วงหลังมานี้ลูกดูมีความสุขผิดปกติ กายมองหน้าพ่อแม่ด้วยความกังวลพ่อกับแม่โกรธผมไหมครับ แม่จับมือกายไว้จะโกรธไปทำไมลูกแม่แค่อยากให้ลูกมีความสุข แล้วพ่อล่ะครับกายหันไปถามพ่อ พ่อนิ่งไปครู่หนึ่งพ่อต้องการเวลาทำความเข้าใจแต่ไม่ว่ายังไงลูกก็ยังเป็นลูกของพ่อ น้ำตาเอ่อล้นออกมาจากดวงตาของกายเขาไม่คิดว่า จะได้รับการยอมรับเร็วถึงขนาดนี้ ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับแม่ กายพูดเสียงสั่น โอมลุกขึ้นยืนก้มศีรษะให้พ่อแม่ของกาย ผมสัญญาว่าจะดูแลกายให้ดีที่สุดครับผมรักเขามากและจะไม่ทำให้พ่อกับแม่ผิดหวัง แม่ของกายยิ้มให้โอมแม่รู้จักหนูมานาน แม่เชื่อว่าหนูรักลูกชายแม่จริงๆพ่อของกายเดินมาตบไหล่โอมเบาๆพ่อฝากลูกชายด้วยนะ คืนนั้นหลังจากที่โอมกลับไปกายนั่งคุยกับพ่อแม่อีกนานพวกเขาซักถามเรื่องอนาคตแผนการเรียนและความกังวลต่างๆที่มีแม้จะยังมีความกังวลบ้างแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีกว่าที่กายคาดไว้มาก วันรุ่งขึ้นกายรีบไปหาโอมที่คอนโดเล่าให้ฟังถึงบทสนทนาหลังจากที่โอมกลับไป เห็นไหมพวกเขาเข้าใจโอมพูดพลางกอดกายตอนนี้เหลือแค่พ่อแม่กูแล้ว มึงพร้อมจะบอกพวกเขาแล้วหรือกายถาม โอมพยักหน้าพร้อมแล้วหลังจากที่เห็นพ่อแม่มึงเข้าใจขนาดนี้ กูมั่นใจขึ้นเยอะ สัปดาห์ต่อมาทั้งสองถึงคิวไปกินข้าวที่บ้านของโอมบ้างการบอกพ่อแม่ของโอมเป็นไปในรูปแบบเดียวกันมีความตกใจเล็กน้อยแต่ในที่สุดพวกเขาก็ยอมรับและเข้าใจ ตอนแรกกูไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้กายพูดขณะเดินเล่นในสวนสาธารณะกับโอมไม่จำเป็นต้องปิดบังความรู้สึกอีกต่อไป บางทีพวกเราอาจจะกลัวมากเกินไปโอมตอบจับมือกายไว้อย่างเปิดเผยทุกคนที่รักเรา ก็อยากเห็นเรามีความสุข บทที่ 5 อนาคตที่รออยู่2 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็วกายและโอมเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว ทั้งคู่ต่างมีงานทำตามสาขาที่เรียนมากายทำงาน ในบริษัทออกแบบส่วนโอมทำงานที่บริษัทโฆษณา ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นที่รับรู้ในหมู่เพื่อนฝูงและครอบครัวทุกคนยอมรับและเข้าใจแม้จะมีบางคนที่ยังไม่เข้าใจแต่พวกเขาก็เลือกที่จะให้ความสำคัญกับคนที่อยู่เคียงข้างและสนับสนุนพวกเขา คิดไม่ถึงเลยว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีขนาดนี้กายพูดขณะนั่งอยู่บนระเบียงคอนโดที่พวกเขาซื้อด้วยกันมองดูพระอาทิตย์ตกดิน กูบอกมึงแล้วไงโอมตอบนั่งลงข้างๆกายยื่นแก้วไวน์ให้ทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าเราไม่ปิดบังความรู้สึกที่แท้จริง กายยิ้มรับแก้วไวน์มาจากแอบรักมาเป็นรักเปิดเผย โอมหัวเราะและจะรักกันไปตลอด กายจ้องมองใบหน้าของโอมคนที่เคยเป็นเพื่อนสนิทเป็นคนที่เขาแอบรักและตอนนี้เป็นคนที่เขาจะรักไปตลอดชีวิต โอมกายเรียกน้ำเสียงจริงจัง หืมโอมหันมามอง กายวางแก้วไวน์ลงหยิบกล่องเล็กๆออกมาจากกระเป๋ากางเกงกูอยากถามอะไรมึงอย่างหนึ่ง ดวงตาของโอมเบิกกว้างเมื่อเห็นกล่องใบเล็กในมือของกาย กายลุกขึ้นยืนแล้วคุกเข่าลงตรงหน้าโอม2 ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตกู กูได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงเป็นยังไงได้เรียนรู้ว่าการมีมึงอยู่เคียงข้างมันวิเศษแค่ไหน โอมมองกายด้วยสายตาเปี่ยมไปด้วยความรักน้ำตาเริ่มคลอ โอม มึงจะแต่งงานกับกูไหม กายถามพลางเปิดกล่องเผยให้เห็นแหวนเรียบๆแต่สวยงาม โอมกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เขาพยักหน้าแรงๆกูจะแต่งงานกับมึงกาย กายสวมแหวนให้โอมก่อนจะลุกขึ้นโอบกอดคนรักความรู้สึกอบอุ่นและมั่นคงแผ่ซ่านไปทั่วร่าง กูรักมึงนะกายกระซิบ กูก็รักมึงโอมตอบตั้งแต่แรกเห็นจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต พวกเขาจูบกันท่ามกลางแสงสีทองของพระอาทิตย์ตกดินบทใหม่ของชีวิตกำลังจะเริ่มต้นไม่ใช่แอบรักอีกต่อไปแต่เป็นความรักที่เปิดเผยมั่นคงและจะยืนยาวไปตลอดกาล จบ